เอาแล้วครับพี่น้องเที่ยวต่อไปครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของใครหลายๆคน เพราะว่าเป็นเรือชิงที่สาม
โอ้
เที่ยวสลับกับสายน้ำ ล่องน้ำสีแดงครับเพชรด่านคำล่องน้ำน้ำเงินครับ แก้วฟ้ามีใสครับ
ใช่แล้ว ครับก็เพื่อเป็นเกียรติให้กับเรือคู่นี้ เป็นการทำศึกดาร์บี้แมตช์ของพี่น้องทางสปป.ลาวครับ ผู้บรรยายถึงจะเป็นการชิงอันดับอันดับที่สามยืนภาคแบบให้เกียรติเลยนะครับสำหรับเรือพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยกันทั้งคู่ ครับก็ จะให้เสียงภาคเป็นภาษาสปป.ลาวนะครับ โดยลูก ขุนกับลูกเข่งนะครับ
เอาละพี่น้องใจเย็นๆครับ
ลอน ออกมาแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้องมาเบิ่งนับการส่วงเฮือพี่น้องสปปลาวจักไผเป็นไผพี่ไทยโบเกียวในเมื่อเที่ยวแรกแก้ฟ้ามีไซคว้าไซไปได้แต่ว่าเที่ยวนี้เพชรด่านคำบนยอมาเบิ่งเอาในบ้านห้องน้ำแดงเพชรด่านคำบ้านบ้านหาด่านว่าจากไหนหาด่านว่าจากไหนภายแรกแซงมาแล้วแต่ว่าอีเขียวอีเขียวจะไม่กล้าแก้ฟ้ามีไซกับเอายอเบิ่งเอาพี่น้องตอนนี้แก้ฟ้ามีไซใส่มัดปีแล้ว
ใส่บัตรปีแล้วพี่น้องเอ้ยเบิกกันนะเบิกกันนะในเสื้อสีเขียวเสื้อสีขาวจากอเมริกาในงานของแก้วพามีไซกองเชียร์กันมาหลายเสือเหลือเกินยกมาทั้งหมู่บ้านยกมาที่บ้านมาเสียมานี่มาเสียมานี่ถือว่าถือว่าให้เกียรติทีมงานเพราะว่าจะเป็นทางทีมเพชรด่านคำเพชรด่านคำก็ถือว่ามาหลายเสือเหลือเกินเอาละเว้ยตอนนี้หัวเรือคู่ขี้สูสีแต่ไหน
เอาแล้วพี่น้องฝาหม้อคู่ถุยถังกระมังจักอยู่ใสแม่บ้านเก็บไปหมดในย่างในเมื่อตอนนี้บอกเลยว่าล่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งสปปลาวในนามว่าแก้วฟ้ามีใส่เสื้อเขียวๆมาภายแล้วแซงหีมาดีแต่ว่าพี่น้องบ้านท่าด่านว่าจากไหนท่าด่านว่าจากไหนคือขาดอะไรแน่ในเมื่อตอนนี้มีใส่แสงแล้วมีใส่นี่แล้วมีใส่ท่าด่านว่าจากไหน
ว่าจากไหนครับเพชรบาดานเพชรด่านคำเพชรด่านคำตามนี้ก็ยังตามอยู่ตามอยู่แต่ทางทีมงานของแก้วฟ้ามีไซก็ถือวางสโตกยาววางสโตกยาวเรือเรือเรือตามนี้ห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งหัวคนมาเบิ่งซิว่าแก้วฟ้ามีไซนั้นแก้วฟ้ามีไซนั้นจะกำชัยเอาชนะทีมงานทีมงานเพชรด่านคำได้หรือไม่ตอนนี้ตอนนี้หัวเรือของเพชรด่านคำใส่เต็มที่แล้วพี่น้องเอ้
เอาแล
ย้
วเพชรท่าด่านจิกเล็บเสร็จแล้วพี่น้องชิกเล็บเสร็จแล้วยอมมอยอมยอมมอยอมมันบ่แน่บ่นอนขนาดพังพรงัวอยู่ขอถืองูเห่าต่อตาตายเอาแล้วพี่น้องท่าด่านมาจากไหนเพชรท่าด่านบืนมาแล้วเพชรท่าด่านบืนมาแล้วมีไส้หัวหน้าหัวหลังนี่นี่นี่แล้ว
หนีหนีแล้วหนีใดดีไปทีมงานเพชรธนันกันใส่เยอะโมเมมโดยบอลท่อหัวเรือกับคอกันคอแล้วคอแล้วคอแล้วคออีกคอแล้วคออีกว่ารู้ว่าสี่ทันบอลลอยเบ็ดสุดท้ายลอยเบ็ดสุดท้ายจะเป็นทีมไหนเดี๋ยวทีมไหนดูตามดูตามสายตาตามดูสายตาแกฟ้ามีใส่ใส่เต็มที่ใส่เต็มที่จี้เต็มทางแล้วพี่น้องเอ้
เอาแล้วถ้าเป็นแบบนี้บอกเลยว่าแก้วฟ้ามีไส้บ่ฟังหน้าฟังไฟพายแรกแซงหนีทิ้งระยะห่างและแล้วแก้วฟ้ามีไส้ก็หิ้วปีกเพชรด่านคำหนีเขา
ย เส้นใส
ขอเสียงปรบมือสวดๆหน่อยเด้อพี่น้อง
เอาครับพี่น้องครับสวดๆครับ เอาครับพี่น้อง คณะกรรมการ ตัดสินบลอซ่าครับพี่น้องครับตัดสินให้เรือในร่องน้ำสี สีน้ำเงินครับพี่น้องครับ แก้วฟ้ามีไซเป็นผู้ชนะครับพี่น้องเอ้ย เอาครับก็ถือว่าเที่ยวชิงที่สามครับ สนุกสนานครับใส่ก็เต็มที่ บี้ก็เต็มแรงครับแสงกันมาอย่างเดียว
ครับก็เป็นว่าจบไปครับก็